ครับสวัสดีครับ ปะกันแล้วครับวันนี้กับช่องทำไปเรื่อยเหนื่อยก็พักนะครับ วันนี้มาปะกันที่ บรรยากาศบ้านสวนนะครับ ในวันที่ฝนตก บนๆมืดๆนะครับ วันนี้นะครับ ก็ ไม่ได้เข้ามาหลายวันแล้วนะครับ ก็ตะคืนฝนตกนะครับ ก็เลยเข้ามายื้อพอเห็นหน่อยนะครับ เพื่อ จะมีอย่างเสียหายนะครับ พอดี เห็นมีรอยน้ำหัว ตีหลังคานะครับสงสัยจะเป็นรอยกระเบื้องแตกนะครับ ก็เข้ามาดูก่อนนะครับ แต่ในบ้านไม่ได้เข้าไปเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้ไปเดินสำรวจดูข้างนอกแล้วครับ ความชุ่มชื่น โอ้โห แสดงว่าฝนตกเยอะละนะครับ พอดีมีความชุ่มชื่นอย่างหลายๆอย่างก็ น่าชื่นใจอยู่นะครับ เดี๋ยวจะพา ทุกคนไปดูนะครับ จะเป็นพวก มะเขือนะครับ พวก มะเขือพวก มะเตดนะครับ ที่ปลูกไปกัน มานั่นนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น โซนที่ ผมเริ่ม ที่จะทดลองเพาะปลูกนะครับ อันนี้ปลูกพาแรงเลยนะครับ ตรงนี้เป็นมะเขือนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ มะเขือนี่เป็น มะเตดนะครับมะเตดหรือว่ามะละกอนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ก็ ปลูกพาแรงเลยนะครับ ปลูกตอนแรงๆแล้วก็ เอาฟางนะครับคลุมไว้ ตรงนี้ดำๆนี่ก็คือ มูลใส้เดือนนะครับ ผมเอามาใส่ไว้นะครับ ก็สำหรับมะเขือนี่นะครับ ก็มีอยู่2สายพันธุ์นะครับ ที่ปลูกไว้นี่นะครับ รู้สึกว่า จะ อย่างละ10ต้นหรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะครับ นี่มะเขือเจ้าพระยากับมะเขือยาวนะครับ ที่ปลูกไว้ นี่นะครับ ช่วงแรกมันจะแรงขนาดนะครับ ก็เลย ปลูกก่อนนะครับพอได้ฝนนะครับ มันจะชุ่มชื่นดีมากนะครับ เขียวดีขนาดนะครับ สำหรับมะเตนนี่ก็มีอยู่3สายพันธุ์นะครับ เตรียมมาปลูก ไว้นะครับ ไว้กินนะครับ ก็มีแขกดำนะครับ แขกนวลแล้วก็ ฮอลแลนด์นะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่า จะเหลืออยู่ ผมเอามาอย่างละ2ต้นนะครับ แต่ตอนนี้จะตายไปต้นนึงแล้วครับ เหลืออยู่5ต้นนะครับ ก็ไม่รู้สาเหตุกันว่ามันเป็นอย่างตายนะครับ คือปลูกแล้วมันบ่ ยอมที่จะป่งเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ต้นหนึ่งนะครับ นี่ครับมะเขือนี่งามสุดยอดเลยครับ แต่อันนี้กำลังเริ่มขึ้นมานะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เอาฟางนะครับ ฟางเหลือนี่ก็มีนะครับ ซื้อฟางมาคลุมนะครับ เพื่อจะรักษาความชื้นนะครับ ก็คลุมไปบางส่วนแล้วนะครับ พอดีมันน้ำมันบ่มีหดนะครับ ก็เลยเอาฟางมาคลุมไว้ จ่วยไว้นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ เวลาฝนตกมาก็จะได้เปียะนะครับ เปียะเมินๆ หน่อยนะครับ อันนี้เป็นมะเตนอย่างบ่ฮู้นะครับ นี่นะครับ คือมันมีอยู่แล้วนะครับ แล้วเปิ้นตัดต้นมันนะครับ ตอนนี้กิ่งออกมาเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองกะตอนนะครับ ตอนกิ่งผ่อนะครับ ว่ามันจะเป็นหน่วย มันจะเป็นจะใดนะครับ กินสุกหรือกินดิบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นอกนั้นก็ยังบ่ได้ปลูกหยังเตื้อนะครับ เพราะว่ามันแล้งนะครับ มันมีน้ำนะครับ ก็ปล่อยไว้จะอี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพอถึงฤดูฝนจริงๆ แล้วเราก็มาว่ากันกำนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านมันใกล้ก๊อกน้ำนี่นะครับ เราจะมาล้างไม้ล้างมือแถวนี้นะครับ ก็เพื่อบ่หื้อมันน้ำมันเสียเปล่านะครับ ก็ปลูกผักสวนครัวไว้นะครับ นี่เป็นหอมแดงนะครับ หัวหอมแดงนะครับ เอามาปักไว้นะครับ นี่นะครับ ก็มีโหระพานะครับ โหระพานี่เอากิ่งจากการกินนะครับ จะกินเหลือใจ๊แล้วนะครับ ก็เอามาชำไว้นะครับ นี่ครับ ไปประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นแล้วนะครับ ตรงนี้ขึ้นฉ่ายนะครับ ขึ้นฉ่ายนี่ก็ได้จากการเหลือจากการกินเหมือนกันนะครับ คือการตัดต้นแล้วนะครับ เหลือแต่ตอนะครับ เอามาชำไว้นะครับ เปิ้นก็ป่งได้ต้น ได้ขึ้นมาเป็นต้นอย่างเดิมเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นหอมด่วนนะครับ หรือว่าสะระแหน่นั่นเองนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เป็นผักข้าวตองนะครับ ผักไผ่ แล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะครับ แถวนี้ก็มีพริก พริกขี้หนูนะครับ ปลูกไว้ใกล้ๆ นะครับ เพื่อบ่หื้อน้ำที่เฮาชำระล้างหยังลงไปหื้อมันเสียเปล่านะครับ ก็เอาหยังมาปลูกไว้ เพื่อจะได้กินพ่องนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นมะกรูดนะครับ ต้นมะกรูดนะครับ นี่นะครับ มะกรูดต้นเล็กนะครับ ก็เอาเศษหญ้าเศษหยังคลุมลงไป ก็ใช้ปุ๋ยมูลใส้เดือนนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ได้ฝนได้หยัง ตอนนี้ก็ป่งใบแล้วนะครับ ป่งยอดแล้วนะครับ นี่แตกยอดแล้วนะครับ นี่แตกยอดแล้วนะครับ นี่นะครับ สำหรับข้างหลังบ้านนะครับ หลังบ้านก็มีกล้วยนะครับ ลูกนี้เป็นกล้วยหอมครับ พอดีดินมันแห้งนะครับ ผมก็ใจ๊ฟางนะครับ คลุมลงไปนะครับ นี่ รู้สึกว่าจะใจ๊นี่อยู่สองก้อนนะครับ คลุมไปปุ้นเลยนะครับ คลุมเพื่อรักษาหน้าดินไว้นะครับ ครับ มีพริกขี้หนูนะครับ ปลูกไว้ปุ้นมาห้าต้นนะครับ ปลูกไว้ใกล้ๆ มือนะครับ เพื่อจะได้เก็บกิ๋นให้สะดวกนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ และตอนนี้จะพาเพื่อนๆ ไปดูอย่างนี้อย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมทดลองทำไว้นะครับ คือลงไว้เกือบเดือนแล้วนะครับ ก็อาจจะมืดหน่อยนะครับ แถวนี้นะครับ คือการทดลองเอาต้นอย่างต่างๆ นะครับ คือมาชำน้ำนะครับ ตามกระแสนะครับ เปิ้นว่าชำน้ำ นี่นะครับ ก็คือการเอาขวดน้ำเปล่าตี้เหลือใจ๊นะครับ มาตัดแล้วก็เอาต้นตี้เฮาต้องก๋านนะครับ ปักเสียบลงไปนะครับ เพื่อเปิ้นหื้อว่าชำน้ำ อันนี้บ่เข้า จ๋ำบ่ได้เหมือนกั๋นว่าคือต้นมันหยังนะครับ นี่นะครับ อาจจะเป๋นต้นดอกอะหยังสักอย่างนะครับ อาจจะเป๋นเข็มก็ได้นะครับ แต่จ๋ำบ่ได้แล้วครับ ตั๋วนี้นี่ ไปแล้วครับ แห้งแล้วครับ เรียบร้อยไปแล้วนะครับ มีหลายอย่างนะครับ ตี้ผมชำไว้นะครับ นะครับ อันนี้น่าจะเป๋นเข็มนะครับ น่าจะเป๋นเข็มหลวงนะครับ นี่นะ นี่นะครับ เป๋นเข็มหลวงนะครับ ดอกเข็มนะครับ ก็ยังเขียวอยู่นะครับ ยังเขียวดีอยู่นะครับ ยอดก็ยังโอเคอยู่นะครับ แต่ว่าฮากยังบ่ออกเตื้อนะครับ มีหลายอย่างหลายอันนะครับ อันนี้ก็เป๋น มันฮ้องว่าต้นดาวเรืองนะครับ ก็ลองตัดกิ่งมาชำผ่อนะครับ ผลออกมาก็คือบ่โตนะครับ ก็คือแห้งเหี่ยวต๋ายนะครับ หลายอย่างนะครับ มีทั้งกุหลาบ มีทั้งอย่างหลายๆ อย่างนะครับ นี่ครับ อันนี้กุหลาบนะครับ กุหลาบหน้าบ้านนะครับ ก็ลองดูนะครับ ลองดูบ่เสียหายนะครับ แต่ว่าอันนี้ครับ กิ่งนี้นะครับ เพื่อนๆ อันนี้เป๋นกุหลาบเหมือนกั๋นนะครับ เพื่อนๆ หันก่อครับ นี่ครับ เพื่อนๆ หันก่อครับ นี่ครับ เกิดฮากเกิดขึ้นนะครับ กุหลาบชำน้ำนะครับ โอ้ เป๋นอะหยังตี้ตื่นเต้นมากนะครับ เป๋นครั้งแรกนะครับ ตี้ชำน้ำนะครับ นี่ครับ นี่คือกิ่งกุหลาบนะครับ ชำน้ำนะครับ วันนี้มาดู มีฮากเกิดขึ้นนะครับ อันแสดงว่า ดอกกุหลาบเฮาก็สามารถเอามาชำน้ำจี้ได้นะครับ เพื่อขยายพันธุ์นะครับ โดยตี้บ่ต้องไปใจ๊ตุ้มตอนนะครับ หนึ่งอย่างแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็นไอ้ผักเสียงดานะครับ เสียงดายังบ่ออกเตื้อนะครับ ยังบ่มีฮากหื้อหันเตื้อนะครับ แต่ว่าใบอะหยังยัง ยอดยังสดอยู่นะครับ ก็น่าจะมีหวังนะครับ แต่เพื่อนๆ มาดูนี่นะครับ อันนี้เป็นอะหยังตี้สุดยอดมากครับ นี่นะครับ ตัวนี้คือตี้ผมตัดมาจากเก๊าข้างบนนี่นะครับ ก็คือกิ่งมะเขือพวงนะครับ บ้านเฮาฮ้องบ่าแข้งกุลัวนะครับ แข้งกุลัวหรือแข้งกุลาอย่างฮู้นะครับ แล้วแต่คนจะฮ้องนะครับ อันนี้เป็นยอดมันนะครับ คือผมได้ตัดมาทดลองชำไว้หนึ่งกิ่งนะครับ แต่ดูครับ เพื่อนๆ ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ที่นี่เห็นชัดมากครับ อันนี้ฮากนะครับ รากออกเต็มเลยนะครับ นี่ครับ เป็นอะหยังตี้ตื่นเต้นมากๆ นะครับ ก็คือเอายอดของมะเขือพวงนะครับ ภาษากลางเปิ้นฮ้องมะเขือพวงนะครับ มาชำน้ำแล้วฮากออกนะครับ เนี่ย อันนี้เดี๋ยวผมก็จะเอาไปใส่ถุงดำนะครับ แล้วก็เฮาจะมารอดูว่าต้นมันจะเตี้ยก่อนะครับ เวลาไอ้หน่วยมันออกนะครับ นี่นะครับ เป็นกิ่งแรกนะครับ ตี้ออกขนาดนี้นะครับ นี่ครับ โอ้โหครับ เดี๋ยวต้องเอาไปลงกระถางนะครับ ลงถุงนะครับ ถุงดำนะครับ เพื่ออนุบาลไว้นะครับ นี่นะครับ สุดยอดเลยครับ ทีนี้เฮาจะทำเป็นมะเขือพวงต้นเตี้ยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ บรรยากาศบ้านสวนในวันที่ฝนตกวันนี้นะครับ มีสิ่งตี้ทำหื้อมีความรู้สึกตื่นเต้นเกิดขึ้นนะครับ ก็คือเฮาเอาไปเซาะ ไปเอากิ่ง ผักกิ่งอย่างตี้ในบ้านนี่นะครับ ไปลองชำน้ำดูนะครับ มันเกิดขึ้นหั้นสองชนิดนะครับ ก็กิ่งกุหลาบกับกิ่งมะเขือพวงนะครับ ตอนนี้ออกฮากแล้วนะครับ กำเดียวก็จะหาถุงดำนะครับ แล้วก็เอาดินใส่ แล้วก็จะอนุบาลไว้นะครับ เพื่อจะเอาปลูก พอว่าจะเป็นมะเขือพวงเตี้ยได้ก่อนครับ ก็ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศบ้านสวนวันนี้นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อบ่หื้อพลาดการแจ้งเตือนนะครับ และก็ได้เฮียนฮู้ไปด้วยกันนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ วันนี้ก็อยากขอลาทุกท่านไปโดยบรรยากาศบ้านสวนวันนี้นะครับ บดๆ ครึ้มๆ นะครับ อากาศเย็นๆ นะครับ ก็ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปเพียงเต้าอี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ